อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
ตอนนี้นะฮะอาการคุณพ่อก็คือยังทรงๆอยู่เหมือนเดิมนะครับ เรื่องการเดินก็คือยังยังยังไม่มีการพัฒนาขนาดนั้น
อืม
ตอนนี้ก็คือมีหนักเข้ามาก็คือเรื่อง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 ไตมากกว่านะครับ มีการฟอกไตทุกวันอย่างเงี้ย
อืมเป็นเห็นสาเหตุเห็นบอกว่าสาเหตุเป็นเพราะว่ายาปฏิชีวนะที่รับมากจนเกินไป
น่าจะมีส่วนด้วยครับเพราะมันใช้มาหลายปีถ้าถามว่าเยอะไหมจำนวนเยอะมันก็ไม่เยอะครับแต่ว่ามันคงสะสมอะถ้าเป็นร่างกายของเรามันก็ต้องมีการเอ็กซ์ไซส์เดินด้นเดินนี้มันก็จะขับสารพิษพวกนี้ออกมาหมด
ค่ะ ค่ะ
แต่กรณีของพ่อนี่คือนอนอยู่กับที่อะครับนอนอยู่กับเตียงก็เลยมันค่อนข้างจะสะสมแล้วมันเป็นผลกระทบกับไต
อืมแล้วจิตใจจิตใจเขาเป็นยังไง
เออแต่
โอ้ตอนนี้โอเคนะ
บ้างคะ
ที่แกแข็งแรงอยู่ทุกวันนี้ก็เรื่องสภาพจิตใจแกดีมากนะครับกำลังใจแกดีมากครับผม
อืม คุณหมอให้ระวังเรื่องไหนบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้ก็คือเรื่องการฟอกไตมากกว่า ก็คืออยากจะให้จากฟอกทุกวันนะครับให้ห่างไปแบบอาทิตย์ละครั้งหรือว่าเดือนละสองครั้งมากกว่านะครับแต่ตอนนี้ก็คือทำที่บ้านได้แล้ว
ค่ะ อืม อ๋อก็คือเหมือนซื้อเครื่องฟอกไตไว้ที่บ้านเลย
ครับผม ใช่ซื้อน้ำยาซื้ออุปกรณ์มาทำที่บ้านเลยครับผม
โห
อืม
ตอนนี้ภาระตกอยู่ที่พี่เจี๊ยบป่ะคะหรือว่าช่วยๆกันดูในครอบครัว
ภาระตกอยู่ตั้งแต่ทีแรกแล้วนะฮะก็ยังอยู่ก็ก็ต้องรับผิดชอบตรงนี้ครับผมนะฮะค่าใช้จ่ายแต่จริงๆก็มันก็เป็นบางวันมันเป็นวันๆนะครับมันก็
ครับ
ค่ะ
คือวันหนึ่งก็หลักพันหนึ่งพันสองพันอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงกับแบบว่าเป็นหมื่น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
รบกวนถามเรื่องสมาคมนิดนึงค่ะว่าทางสมาคมตลกมีการช่วยเหลืออะไรบ้างหรือเปล่า
อืม ตอนนี้เหรอฮะก็คุยกันอยู่นะครับก็มีการเยี่ยมเยียนนะฮะจริงๆแล้วสมาคมก็เรื่องงบก็คือน้อยครับเราไม่ได้มีเงินอะไรเยอะแยะขนาดนั้นครับ
ค่ะ
ตอนนี้เขาเลือกตั้งกันใหม่แล้วเป็นยังไงบ้างคะเขามีนโยบาย
นโยบายใหม่ยังไม่ได้ฟังเลยนะครับผมยังไม่ได้ฟังนโยบายใหม่เลยก็คือนโยบายก็คือจะเอาสมาคมก็คือ ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมให้กลับมาสมาชิกเราเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยให้มีกิจกรรมร่วมกันเยอะๆคือสมัยก่อนนี้ตลกได้ทำคาเฟ่ไงฮะก็จะมีโอกาสได้เจอกันบ่อยๆพอตลกไม่ค่อยได้เข้าคาเฟ่คาเฟ่มันน้อยลงก็คือพวกเราจะไม่ค่อยได้เจอกันก็ไม่ไม่มีกิจกรรมที่จะทำร่วมกันนะครับตอนนี้ก็คือเน้นกิจกรรมครับผม
แต่ตลอดตลอดเวลาที่ผ่านมาตทางสมาคมได้มีการช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่าย
มีครับมีครับแต่ก็ก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรแต่ว่าเขาก็ก็เสนอเข้าไปช่วยด้วยอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้มีจำนวนมากมากนะฮะก็คือตามกำลังที่เขาจะช่วยได้ครับผม
เหมือนตอนนี้ก็แบบ
เพราะมันก็มีหลายเคส
เหมือนตอนนี้อาการของคุณพ่อก็เหมือนทรงๆไม่ได้แบบ
เหมือนทรงๆครับผมทรงๆแต่การรู้เรื่องการตอบสนองนี่ก็คือโอเคเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
ค่ะ
โอเคเหมือนเดิมจากที่ทานอาหารทางสายยางตอนนี้ก็เริ่มเคี้ยวเองได้
ครับ
ก็คือธรรมชาติมนุษย์จริงๆมันต้องใช้ปากเคี้ยวครับปากเคี้ยวแล้วคอกลืนมันไม่ใช่ว่าจะกรอกทางจมูกเข้าไปอย่างเงี้ยพอการเคี้ยวได้เสร็จปั๊บจากที่แกผอมๆแกก็เริ่มอ้วนขึ้นมามีเนื้อมีหนังขึ้นมาเหมือนเดิมหน้าตาแกใสขึ้น
อืม
แกเริ่มพูดได้มากขึ้นหรือยังคะ
พูดได้เยอะขึ้นไหมก็คือพูดได้ครับแต่ก็ไม่ใช่ไม่ค่อยชัดเหมือนเดิมอะฮะพูดก็คือลิ้นแกยังแข็งๆอยู่
ครับ
ครับผม
ถามเรื่องกำลังใจตอนนี้มี
อืม
ในวงการ
กำลังใจน่าจะมาจากคนรอบข้างมากกว่านะครับที่เห็นนะหนึ่งก็คือลูกๆเลยบางทีก็ยังน้อยใจว่าเอออาทิตย์หนึ่งเราเข้าไปครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ยังน้อยใจว่าเออเรายังไม่มีเวลาให้แกขนาดนั้นนะฮะจริงๆก็อยากจะเข้าไปทุกวันด้วยนะครับก็คือกำลังใจก็มาจากคนรอบข้างมาจากคุณแม่มาจากญาติๆพี่ป้าน้าอาที่คอยดูแลอยู่ครับผม
ครับ อืม
ไม่ท้อไม่ท้อครับถ้าถามว่าท้อไหมไม่ท้อครับนะฮะเพื่อพ่อของเราเราต้องสู้ให้เต็มที่ครับผมทำให้ดีที่สุดแค่นั้นก็พอดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ